ขอนแก่น อายุมากก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงครับ ก็เดินไปเรื่อยๆ พาเพื่อนๆชมบรรยากาศนะครับ รอบๆในมหาวิทยาลัยขอนแก่น
อือฮึ ขึ้นอยู่
ครับ ตอนนี้ก็ใช้เป็นวิธีเดินครับ เพราะช่วงนี้เริ่มต้นใหม่ก็วอร์มร่างกายก่อนครับ ก็มีผู้คนมาออกกำลังกายเยอะแยะนะครับ แต่ว่าเราเลือกเส้นทางที่มีผู้คนน้อยๆนะครับในการมาออกกำลังกาย ตอนนี้เราก็พาเดินไปเรื่อยๆนะครับ ทักเข้ามาได้นะครับ ทักเข้ามาได้
ดีเลยนิดนึง
รอบข้างทางเดินนะครับ ก็จะเป็นแปลงดอกไม้ให้ชมกันนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นถนนที่จอดรถสาธารณะนะครับ รถเมล์ฟรีในมหาวิทยาลัยขอนแก่น
พาชมตึกอธิการเดิมหน่อย
พาชมตึกอธิการหลังเดิมนะครับ ตอนนี้กำลัง
ซึ่ง ต่อไปก็คงจะทุบใช่
รอที่จะทุบหรือเปล่า รอที่จะทุบนะครับ
มันหมดอายุแล้ว
หมดอายุการใช้งาน
แต่ว่าก่อนจะทุบมันจะต้องผ่านกระบวนการไง
ตรงนี้เป็นวงเวียนประวัติศาสตร์ เป็นวงเวียนของมหาวิทยาลัยที่ใหญ่มากๆ
ประวัติศาสตร์อะไรล่ะ
เป็นอันแรกนะครับ สวยงามนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็จะมีที่อีกหลายที่นะครับ ที่คล้ายๆแบบนี้สวยงามเหมือนกัน แต่นี่คืออันแรกนะครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ ที่สวยอ่ะ
มันก็สวยหมดแต่อยู่หน้าสนามกีฬาไงอันแรกอ่ะ อันที่สองก็คัน
ไม่อันที่ปรับปรุงแล้วสวยงาม ทำแบบเนี้ย ทำกลมๆแบบเนี้ย
วงเวียนมันก็ต้องกลมสิคะ
เอาเหรอ
วงเวียนมันจะเป็นสี่เหลี่ยมได้ยังไงอ่ะ
จากแล้วเห็น ว่าใช้งบ
ไม่เกี่ยว
ในการทำ ข้อมูลบอกว่าไม่เกี่ยว <laughs> ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เป็นช่วงหน้าหนาวของประเทศไทยจังหวัดขอนแก่นนะครับ เนี่ย วันนี้ค่ำเร็วครับ ช่วงหน้าหนาวอันนี้ตึกอธิการนะครับ อาคารสิริคุณากร ในมหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้อาจจะเดินไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่นะครับกลัวภาพสั่น
ตรงนี้จะเป็นจุดจอดรถ shuttle bus ค่ะ
อ๋อจุดจอดรถ shuttle bus
เป็นสายสีส้ม สีม่วง แล้วก็สีแดง
เสียงอาจจะไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า เราไม่ได้ใช้ไมค์นอกใช้ไมค์จากตัวเครื่องอาจจะมีเสียงรบกวนเยอะ
มันมีเสียงรบกวนเยอะ
เนี่ยข้างหน้านี่ครับก็จะเป็นแปลงเกษตรของเด็กๆแล้วก็จะมีรั้วสีขาวๆ ซึ่งมีคนเข้ามาถ่ายรูปพรีเวดดิ้งกันเนาะ ถ่ายรูปปริญญากันที่นี่นะครับแล้วมีครับ
ใช่มันเหมือนเป็นแลนด์มาร์ค
เป็นแลนด์มาร์คที่หนึ่งครับ
อีกที่หนึ่งเขาเรียกว่า @KKU
ที่ @KKU
ถ้าพูดถึง @KKU ก็จะอยู่ที่อาคารสิริคุณากร
มีตอนนี้มี2 at เนี่ย
แอดแดง
at สีแดง at แดงอันนี้ at KKU สีขาวนะครับ
อันนี้จะอยู่ที่ฟาร์ม
อีกอันจะเป็น @KKU อยู่ที่แปลงเกษตรจะเป็นตัวหนังสือสีแดงนะครับ ตรงนั้นคนจะไปถ่ายรูปเยอะช่วงนี้ จัดได้สวยงามเพื่อที่จะรองรับ
ใกล้รับปริญญาแล้ว
นักศึกษา ญาติๆเข้ามาถ่ายรูปกันนะครับ ตอนนี้เราเดินครบ1รอบแล้วนะครับ รอบหนึ่งกี่กิโลอ่ะ
ไม่ถึงกิโลมากประมาณ 800 เมตร
ไม่ถึงกิโล รอบหนึ่งประมาณ800เมตรนะครับ ปกติแล้วก็จะเดินประมาณ 5-6 รอบ 5-6 รอบก็ประมาณ 4-5 กิโลปกติแล้วก็จะเดินประมาณ 5-6 รอบ 5-6 รอบก็ประมาณ 4-5 กิโล
พี่เดินหรือโยกเยก <laughs>
เดินครับเดิน ข้างหน้านะครับข้างหน้าที่เห็นนู้น ก็เป็นนักศึกษานะครับมาออกกำลังกาย ที่สนามฟุตบอล เฮ้ยไม่ใช่สนามฟุตบอลสนามบาสเกตบอลนะครับ
เขาก็น่าจะเปิดเรียนแบบ onsite ละ ตอนนี้นักศึกษามขก็ฉีดวัคซีน ครบ เกือบครบแล้วเหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง10เหลือประมาณ 4-5%
เดี๋ยวสักหน่อยก็คงเปิดเนาะ
ครบ
เพราะว่านักศึกษาส่วนมากก็ฉีดวัคซีนเกือบจะครบแล้วนะครับ
ใช่ ตอนนี้ สอบ final เสร็จแล้วก็ปิด1 สัปดาห์ วัน7เป็นวันสุดท้าย วันที่เท่าไหร่นะ วันที่7ก็เปิดเรียน ก็รอดูนโยบายว่าจะ
บัดเดี๋ยว
onsite หรือออนไลน์ แต่ว่านักศึกษามากันแล้วอั้นครับ อยากเรียนละ อยากเจอเพื่อนๆ
มันก็สนุกเนาะมาเจอเพื่อนๆได้คุยกันตัวเป็นๆ
เขาว่ากัน
แต่ทุกวันนี้เขาก็ไม่ค่อยเท่าไรนะ มีบางคนก็ติด Social ก็จะดูแต่ ใน Social เรียนออนไลน์ใช่ไหมครับ
เขาเรียนออนไลน์
ก็ได้ความรู้ในระดับหนึ่งแต่ถ้าเป็นพวกปฏิบัติเนาะ อย่างเราจะมาปฏิบัติ
อย่างถ้าเป็นชั่วโมงแลบอ่ะ
ช่วโมงแลบ
อาจารย์เขาก็จะเลื่อนมาไว้เทอม2หรือเอามาไว้ตอนเปิดอ่ะ ถ้ามัน onsite ได้เขาก็จะพยายามเปิด เขาก็จะมีมาตรการ วัคซีน18เข็มถึงจะเข้าได้
เป็นครั้งแรกที่ทดลองถ่ายทอดสดนะครับ ยังไม่มีใครเข้ามาดูมี1คนนะครับ
หนึ่งคนคือดิฉันเอง
แต่1คนสงสัยเป็นคนนี้ครับช่วยทดสอบระบบนะครับ
ใคร อ๋อ นี่พาไปนะคะ
ช่องนี้พาไปนะครับฝากติดตามด้วย
กดติดตามนะคะ จะดีกว่าช่องลุงพัน
ยัง ไม่ถึงเลย
ไม่จะดีกว่าช่องลุงพานทอง
มันจะดียังไงอะ <laughs>
เอา ก็ไม่ต้องถ่ายทอดสดไง
อ๋อ
ก็คือ ทำไปเรื่อยๆ <laughs> ถ้าเป็นผู้หญิง ที่น่ารัก เรามาเดินทุกวันเพื่ออะไรคะ
เรามาเดินทุกวันเพื่อ สร้างอะไรนะเขาเรียกว่า หาชั่วโมงเดินเหมือนนักบินอะ <chuckles> หาชั่วโมงเดิน หาชั่วโมงบินหรือเปล่าชั่วโมงเดิน เดินเยอะก็จะได้ ร่างกายก็จะแข็งแรง ทำให้ร่างกายแข็งแรง อันนี้นอกเรื่องไป ทั่วทีปแล้ว
เดินเยอะก็จะได้ ทานอะไรได้เยอะ
การออกกำลังกายทุกวันก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงนะครับ
ถ้าเรารับประทานน้อย ร่างกายเราก็จะ ไม่อ้วน
อืม
เป็นการขับไขมัน ชนิดหนึ่ง ใช่ไหม ไขมันเลว
เผาผลาญไขมัน ออกกำลังกายดีแล้วก็ต้องรับประทานอาหารที่ดีๆแล้วก็ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ช่วงนี้จะแย่หน่อย ออกกำลังกายก็ไม่ค่อยได้ออก ทานอาหารก็ไม่ค่อยได้ดีเท่าไร แล้วก็พักผ่อนไม่เพียงพอ
การพักผ่อนน่ะ การนอนหลับอะสำคัญมาก
การพักผ่อนสำคัญที่สุดนะครับสำคัญทุกอย่างนั่นแหละ
สติยิ่งสำคัญ ตามมาด้วยสตังค์ เหม็นบุหรี่ นี่ก็มากันเยอะแล้วนะ นี่ก็มากันเยอะอยู่
ฝากเพื่อนๆหน่อยนะครับให้กำลังใจลุงพานทองด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณศรีชาติใช่ไหม
ตอนนี้
ศรีอาจ สวัสดีคุณศรีอาจ
สวัสดีคุณศรีอาจเหรอ
ใช่
เอ๊ะเรา
ศรีอาจ Channel ศรีอาร์ต Channel
แล้วเราจะพลิกตัวยังไงเนี่ย ถ้าแบบนี้ เดี๋ยวนะครับ มือใหม่มือใหม่
ไม่ต้องหรอก ค่อยๆเรียนรู้ไป
เดี๋ยวค่อยๆเรียนรู้นะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูอาจจะไม่ได้ทักนะครับเพราะว่า มือใหม่ไม่เห็
ค่อยๆไล่
นว่าใครเข้ามานะครับ หรือต้องพลิกกล้องหรือเปล่า
ลองพลิกดูสิ
ไม่ได้ไม่ได้
มีพลิกนี้ก็ได้นะ
อ๋อไม่ได้ก็แบบนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ พานทองก็มียอดผู้ติดตาม 1,000
3 คน
ประมาณ 1,030 นะครับ30 คน แต่ขาดเรื่องเวลาตอนนี้ก็ได้ เท่าไหร่ 3,000 ได้ 3,145 ชั่วโมงนะครับ ก็ยังระยะทางนี้ยังยาวไกล แต่ว่าไม่ หนักหนากว่าที่เราจะหาเพื่อนๆมาดูได้นะครับก็ พยายามทำคลิปที่มีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างแต่ที่แน่ๆก็คือ
ไม่มีสาระ
ขอกำลังใจกับเพื่อนๆนั่นแหละครับ ช่วยกันและกัน ให้ผ่านเกณฑ์นี้ไปได้นะครับ นี้เราก็เดินมารอบกว่าๆแล้วนะครับ เส้นทางก็ร่มรื่นครับปกติเราก็จะเดินบ้างปั่นจักรยานบ้างจักรยาน พับคันเล็กๆนะครับวันหน้าเดี๋ยวเราจะ ไลฟ์สดบนจักรยานนะครับให้ชม บรรยากาศตอนปั่นจักรยาน วันนี้เป็นการทดสอบระบบก่อน ไม่รู้ว่าเน็ตจะเสถียรหรือเปล่าหรือ แบตโทรศัพท์จะหมดนะครับไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้เอา power bank มาเสียบ ส่วนด้านนู้นนะครับก็เป็นสวน ราชพฤกษ์ สวนร่มเกล้าสวนร่มเกล้าราชพฤกษ์นะครับ เข้าไปข้างในก็จะเป็นที่ออกกำลังกายอีกที่หนึ่งเป็น สระพลาสติกนะครับมี เส้นทางออกกำลังกายรอบสระ รอบหนึ่งก็ประมาณ1 กิโลครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเลิกงานนะครับ หลายคนก็รีบที่จะกลับบ้าน รีบไปออกกำลังกายซื้อกับข้าวรับลูกรับเต้า กลับบ้านกันนะครับ เราเองก็ต้องกลับบ้านเหมือนกันแต่ว่า เอาสุขภาพก่อนสักวันละ 1-2 ชั่วโมงนะครับไปเรื่อยๆ เก็บชั่วโมงการออกกำลังกาย วันละนิดละหน่อยเห็นไหมน้องน้องคนนี้วิ่งผ่านมาอีกรอบแล้วครับ สวนกันแล้ว
ออฟ
น้องออฟนะครับ
ออฟ
เอาแล้วแฟนไม่มาเหรอ <chuckles>
ไล่ไปดูดอกไม้ให้ดูดอกดาวกระจายสวยดี ดาวกระจายแล้วแสงมันส่องมามันเนียนก็ไปดูฝั่งนะ พาเพื่อนๆชม
พาเพื่อนๆชมแปลงดอกไม้เล็กๆนะครับ
เอาลงต่ำๆสิ
ผีเสื้อด้วยมีผีเสื้อด้วยนะครับ ผีเสื้อตัวเหลืองๆ ทองอุไรในมขก็เริ่มเหลืองนะครับเหลืองเต็มเลยสวยงามครับ
ทองอุไรในมข ออกดอกที่บ้านก็ออกนะ
อืม
มันเป็นต้นไม้ที่ออกดอกตลอดได้ทั้งออกดอกได้ตลอดทั้งปี เหลืองอร่ามจริงๆมันจะมีสองสีพี่รู้ไหม
ไม่รู้ครับ
มันจะมีสีส้มด้วยสีนี้
อ๋อทองอุไรนี้จะมีสีส้มกับสีเหลือง แล้วราคาขายล่ะ เหมือนกันไหม
ราคาต้นตอนที่ซื้อมาต้นหนึ่ง อ๋อไม่ได้ซื้อไปเก็บฝักมันมาแล้วก็มาเพาะ แป๊บเดียวก็โตแล้วก็ปลูกง่ายมาก
อ๋อใช้วิธีไปเก็บฝักมาแล้วก็มาปลูกมาเพาะเอง
ใช่เพาะในกระถางเองแล้วเขาก็ โตเลี้ยงง่ายแล้วก็แต่ว่าต้องทนว่า แต่มันมองดูแล้วมันสวยไง บ้านก็จะสว่าง สถานที่ก็จะสว่างไสวมันก็สวยดีชอบ
โดยรวมๆแล้วพี่สังเกตดูว่าคนไทยเนี่ยชอบ ที่จะปลูก ต้นไม้ปลูกดอกไม้ที่ออกดอกเป็นสีเหลืองๆเนาะ
อ๋อ เพราะว่ารัชกาลที่10มีต้นอะไรนะรวงผึ้งเหรอคะเขาเรียกต้นรวงผึ้ง
ครับ
เป็นต้นไม้ประจำรัชกาลที่10หรือเป็นต้นไม้ที่ออกสีเหลืองอ่ะ
อืม
เพราะฉะนั้น แต่ว่าที่ว่านิยมปลูกต้นทองอุไรเพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่าย
ปลูกง่ายออกดอกเยอะ
โตไว แล้วออกดอกตลอดทั้งปี มันน่าจะทนแล้งได้ด้วยมั้งสังเกตจากที่บ้านไม่ค่อย
น่าจะเพราะว่าไม่ค่อยได้รดน้ำเนาะ
บางครั้งเราก็ไม่ได้รดน้ำเนี้ยเขา
เราเดินมาจะครบรอบที่2แล้วนะครับ
น่าจะหยุดเลย
รอบที่2แล้ว
พอดีจะไปธุระ
ตอนนี้ก็มืด
ขอบคุณ
ขอบคุณช่องนิดพาไปนะครับ
ขอบคุณเพื่อนๆที่เป็นเพื่อนออกกำลังกายนะครับ
ขอบคุณช่องนิดพาไปมาเป็นเพื่อน ทดสอบ การไลฟ์สด ของ YouTube ครั้งนี้นะครับ
ติดตามด้วยช่องนี้พาไปแบบไปกด โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชม นี่ก็ครบ2รอบพอดีนะครับ ครับ แล้ว หยุดไลฟ์สดยังไง นี่ ตอนนี้ยัง